หยุดบีบสิวเองถ้าไม่อยากเป็นสิวอักเสบหนักกว่าเดิม การบีบสิวหรือว่ากดสิวเนี่ยเป็นวิธีกำจัดสิวที่ฟังดูเหมือนจะง่ายนะคะ แต่ถ้าหากทำไม่ถูกวิธีเสี่ยงมีปัญหาตามมาแน่นอนค่ะ เช่นสิวอักเสบมากขึ้น อาจเกิดการติดเชื้อ หรือเกิดเป็นรอยแดงรอยดำที่ต้องใช้เวลารักษาค่อนข้างนานกว่าจะจางลง ดังนั้นหากอยากบีบสิวควรให้แพทย์หรือว่าผู้เชี่ยวชาญเป็นคนดูแล อย่าบีบเองนะคะ แล้วไม่ใช่สิวทุกประเภทนะคะ ที่เราจะสามารถบีบหรือว่ากดได้ เพราะขณะที่เราบีบสิวของเหลวในสิวบางส่วนจะไหลย้อนกลับสู่ชั้นผิวหนังที่ลึกลงไปทำให้เกิดการอักเสบที่รุนแรงขึ้น เพิ่มโอกาสที่สิ่งสกปรกหรือเชื้อแบคทีเรียจะเข้าสู่ผิวหนัง และทำให้สิวที่เป็นอยู่มองเห็นได้ชัดขึ้น แถมยังเกิดรอยช้ำ รอยแดง รอยดำตามมาอีกด้วยนะคะ หากอยากรักษาด้วยการทายาก็สามารถทำได้ แต่อาจไม่ได้ผลกับสิวบางชนิด การทานอาหารเสริมจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือก และมีหลากหลายสารสกัดที่น่าสนใจ และมีงานวิจัยรองรับว่ามีส่วนช่วยในเรื่องของสิว ไม่ว่าจะเป็น zinc Isolated Soy Protein ที่ช่วยลดการผลิตน้ำมันบนผิวที่มากเกินไป โปรไบโอติกช่วยลดการเจริญเติบโตของเชื้อสิว zinc Niacinamide Grape Seed Extract Green Tea Extract Turmeric Extract Rose Hip Extract วิตามิน E และวิตามิน C ช่วยลดการอักเสบบริเวณผิวค่ะ